สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารินจะพาไปทำแกงหน่อไม้ดองกับหอยแมลงภู่นะคะ บ้านป้ารินนะคะ นี่แหละค่ะ แกงหน่อไม้ดองก็มีหน่อไม้ดอง หอยแมลงภู่ โหระพาพริกสด เกลือ พริกแกง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็กะทินะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกงกันเลย อย่างหน่อไม้เนี่ยนะคะป้ารินซื้อมาแล้วป้ารินก็ล้างเสร็จแล้วป้ารินก็ต้มอันนี้ต้มแล้วนะคะเนี่ยป้ารินต้มไว้แล้ว แล้วเสร็จแล้วหอยแมลงภู่เหมือนกันซื้อมาเสร็จแล้วเราต้องมาแกะหนวดออกใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปลวกน้ำร้อนนะคะ แล้วนี่สุกแล้วป้ารินก็เตรียมไว้นะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่กะทินะคะ ใส่กะทิลงไปเคี่ยวค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวกะทิไปนะคะ เดี๋ยวพอกะทิมันแตกมันหน่อยแล้วเราก็จะผัดพริกแกงกันนะคะ เนี่ยนะคะ แตกมันแล้วเราก็เอาพริกใส่ค่ะ พริกเนี่ยคุณก็ใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าคุณจะทานเผ็ดคุณก็ใส่กว่าไปก็ได้นะคะ คือว่าถ้าแกงหน่อไม้เนี่ยมันเผ็ดมากมันจะไม่อร่อยค่ะ เพราะเผ็ดมากมันทำไม่ทานแล้วไม่เป็นสุข เอาเผ็ดแค่พอประมาณนะ1ช้อนโต๊ะนะคะประมาณนั้น ที่ป้ารินทำนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะพริกแกง ผัดไปนะคะเนี่ยกะทิแตกนั้นเราก็ผัดไป แตกมันแล้วนะคะเนี่ย พอแตกมันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่กะทิที่เหลืออยู่นะคะใส่ลงไปนะคะ แตกมันแล้ว พริกแตกมันแล้วนะคะแล้วเราก็ใส่กะทิลงไป ใส่กะทิ ลงไปในน้ำเราก็เอาน้ำล้างขวดหน่อยนะคะเพราะว่า เนี่ย เอาน้ำขวดใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปก่อนค่อยๆใส่นะคะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราใส่เกลือนะคะเกลือในวันนี้ก็ใส่สักครึ่งช้อนชาก่อนนะคะแกงคั่วทั้งหลายแหล่เนี่ยถ้าใส่เกลือป้าเรียกว่ามันอร่อยนะใส่เกลือใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ต้อง1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา หน่อไม้ใส่ค่ะหน่อไม้ที่ป้ารินบอกว่าต้มแล้วนะคะเนี่ยใส่ลงไปเลย เนี่ยหน่อไม้ที่เราต้มแล้ว นะคะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็เอาน้ำที่ว่าป้าล้างขวดนะคะใส่ลงไปอีกหน่อย เนี่ยใส่ลงไปอีกหน่อยนะคะต้มไป ก็เลยจะใส่น้ำตาลปี๊บอีกหน่อยนะคะ แล้วก็เกลือ เมื่อกี้เราใส่ครึ่งช้อนชาใช่ไหมคะ อันนี้เราใส่ครึ่งก็เป็น1ช้อนชาเกลือนะคะ เกลือใส่ แล้วก็น้ำปลาก็เป็น2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปตามที่ป้าลินกะไว้เลยนะคะ แบบนั้น เนี่ยใส่ลงไป แกงคั่วทั้งหลายแหละ ถ้าคุณใส่เกลือมันจะอร่อยขึ้น ป้าลินก็ไม่ทราบเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะ อร่อย ใส่เกลือ อันนี้ก็ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันอีกทีนะคะ อร่อยเลยค่ะ อร่อยแล้วนะคะ แล้วก็ หน่อไม้ป้าลินก็ต้มแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วหอยป้าลินก็ต้มแล้วก็เลยใส่ได้เลยค่ะ หอยใส่ได้เลยนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ เพราะป้าลินต้มหมดแล้วเนี่ย ทุกอย่างสุกหมดแล้วค่ะ แล้วก็ต้ม แล้วเราก็มาใส่รวมนะคะ ต้มไปสักให้มันเข้าเนื้ออีกหน่อยนะคะ ต้มไป พอหอยแมลงภู่หน่อไม้มันเข้ากับกะทิเรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็โรยด้วย ใบมะกรูดกับพริก บ้านป้าลินจะใส่แบบนี้ค่ะ ใบมะกรูดกับพริกสด เราเรียกว่าพริกอ่อนเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ใส่แบบนี้ ต้มไปอีกแป๊บหนึ่งให้พริกมันสุก ให้ใบมะกรูดมันหอมนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะใส่โหระพาแล้วนะคะ ป้าลินก็ใส่โหระพาค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟได้แล้วค่ะ แกงหน่อไม้ป้าลินนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ดองหอยแมลงภู่ของป้าลินนะคะ ไปทำทานกันดูนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ